เมื่อหลายเดือนก่อนครูได้เคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการให้ความรู้เชิงการทดสอบเกี่ยวกับการตัดปลีกล้วย ครึ่งปลีเหมือนที่เคยเรียนรู้มาจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆนะครับแล้วก็ได้ทดลองตัดไปแล้วปรากฏว่ามีเพื่อนๆหลายคนมาคอมเมนต์หรือมาแสดงทัศนะมาแสดงความคิดเห็นว่าครูตัดอย่างนี้ไม่ถูกบางคนก็บอกว่าครูตัดนะถูกแล้ว ในความหมายของครูนั้นคือครูก็คิดว่าอย่างนี้นะครับ โดยเหตุผลแล้วก็คือ กล้วยที่ออกมาจนตีนเต่าเนี่ยแล้วไม่โตแล้วเนี่ยเราก็ควรจะตัดได้แล้วนะบางคนก็บอกว่าให้ตัดไปเลยตรงนี้นะครับหรือใต้ปีมาประมาณ1คืบเพื่อป้องกันเชื้อราไม่ให้ลามเข้าไปใน แกนของ เครือกล้วยนะครับ ครูก็เลือกวิธีการตัดครึ่งปีตามคำแนะนำ ก็มีหลายทัศนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองตัดทั้งสองแบบทั้งครึ่งปี ก็โดยเหตุผลของครูก็คือว่าเราจะ เอาไว้ทำไม คือหวีกล้วยแบบนี้ที่มันไม่โตแล้วอย่างนี้ครับไม่ต้องเอาไว้ครูว่าก็จะไม่ไว้เราไม่เอาไว้เพราะด้วยเหตุผลหลายๆเหตุผลจากเพื่อนๆที่แนะนำมาบอกว่า กล้วยของประเทศไทย เป็นพันธุ์ที่ไม่ได้ผ่านการตัดแต่งพันธุกรรม กล้วยของประเทศไทยอยู่ในสภาวะอากาศแบบไทยๆน้ำแบบไทยๆ หรือสภาพแวดล้อมของไทยดังนั้นเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะโตเท่าเขาได้หรอกดินก็ไม่เหมือนกันนะครับครูเห็นด้วยนะครับแต่อีกหลายๆฝ่ายก็มีเหตุผลทัศนคติอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวถ้าใครมีเหตุผลประการใดนะครับเรามาคุยกันแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ว่าตัดอย่างครูเนี่ยถูกไหมเรามาดูกันเลยนะครับ ถูกไหมครับ หรืออย่างนี้ถูก อย่างไหนถูกครับ แบบนี้ควรตัดแบบไหนครับตัดขั้วนี้ตัดตรงนี้หรือตัดขั้วนี้ ครูจะลองตัดตรงนี้ดูนะครับ ถูกไหมครับ แสดงความคิดเห็นกันมานะครับ อย่างนี้ในความหมายคือสุดปลีหรือยังครับในเมื่อตรงนี้ไม่โตแล้วนะครับอย่างนี้คือสุดปลีหรือยังนะตอนนี้ครูถือว่าครูจะตัดเลยนะครับ และอย่างนี้นะครับสุดปลีหรือยังหรือควรจะให้ปลายมันยาวลงไปอีกนะครับแต่ครูว่ามันก็ไม่เจริญเติบโตแล้วนะครับในส่วนนี้จริงๆเราควรจะตัดตรงไหนตัดที่ปลีเลย หรือจะตัดที่กลางปลีหรือจะตัดที่ตรงนี้นะครับครูจะตัดที่ตรงขั้วนี้เลยแล้วกันนะครับ อย่างไหนถูกต้องครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆที่ครูจะนำเสนอในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ